ฮัลโหล คือจังส่งรับยากแท้เออลูกค้าหลายบ่ จ้าโทรสั่งสบู่ชิงหลิง เอาจักสองแพ็ค เอาเลอฟ้า เอาน้ำสาลายแดงน้ำตั้งสองขวด ฝ้าวมาส่งบ้านคุณนายกุลในเด้อ เร็วๆเด้อ ถ่าอยู่ จ้าจ้า
แม่นหยังก็โทรหยังก็คือเสียงดังแท้
ข่อยโทรสั่งสบู่ชิงหลิง
อู้เสียงดัง
กับน้ำสาลายแดง
เต้ โอนเสียงดังฮอดพุ่นฮอดหลังบ้านพุ่นหั่นดอก
อืม
เออว่าสิไปประชุมเด้อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศเมื่อกี้นี่
อย่าเฝ้าไป
หืม
จักน้อยค่อยไป
โอ้เขาสิประชุมอะไรดิ
อย่าเฝ้าไปมานั่งก่อนมานั่งมานั่งใกล้ๆเลยจักหน่อยในนะนี่นะเออ
เป็นจังไดวะเพิ่นนี่
ให้ถามเนี่ย
ว่า
มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้บ่
อืม
ห่วยบ่แม่นวันพระบ่
บ่แม่น
แล้วแม่นหยังซั่น
วันอันนั้นนะ วัน
วันหยัง
ครบรอบแต่งงาน
โอ้วันครบรอบแต่งงาน
อืม
เนาะ กะสั่นกะ
เออ
เดี๋ยวข่อยสิไปสั่งวีวันเฮิบ ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่บ่าวบุญมาพันดวงแม่นบ่
โอ้ยก็สะดวกสบายแต่ปานนี้แล้วเนาะ
เดี๋ยวโทรสั่งปั๊บแล้วเขามาส่งฮอดบ้าน
อืม
จัดจัด ว่าแต่ว่าเดี๋ยวสิไปประชุมก่อนเด้อเฝ้า
อืม
เดี๋ยวประชุมก่อนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลืม
เอ้า
อัน แมสอยู่ไสแมสน่ะ
โอ้ยอยู่ในกระเป๋าข่อยหั่นละ
มันบ่ได้เด้ไปประชุมเนี่ยคนหลายแม่นบ่เดี๋ยวนี้มันต้องมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า
อืม
อยู่ไสก่อนในกระเป๋าบ่
อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวข่อยโทรหาหมู่กันเด้อ
เออ เออ โอ้แสดงว่าซื้อมาใหม่ๆได้นี่แมสนี่เนาะ นำเข้าจากจีนพุ่นบ่นี่มีภาษาจีนพร้อม แมสจากจีน สีดำด้วย เออ หูซ้ายอันนี้ใส่หูซ้าย อันนี้ใส่หูขวา เอ้าอันใต้นี่ล่ะมันใส่จังไหนนี่ล่ะเขา หึมันใส่จังไหนนี่มันเคยมีอยู่ สามหัวพุ่นน่ะ
เอ้ามันก็สิใส่ยากปานนั้นเด้อ เอามาเบิ่งดู
กันยาก กันยากแล้วเนาะนี่มันใส่จังไหนนี่นี่แหม
เฮ้ย
อิหยัง
มันบ่แม่นแมส
มันบ่แม่นแมส แล้วมันแม่นหยัง
ส่งในจีสติง
โอ้ ส่งในจีสติงวะติ ว้าย ส่งในจีสติงก็บ่บอกกันว่ามันแมสแหม
โอ้ย ใส่เสื้อไผ่มันเป็นงาน เจ้า
ฮ่าเอ้ยเกือบกูมันแงดซะละเนาะ
แมสสามขา
อย่าหาทำ เกือบกูเนาะเกือบกูใส่ไปบ้าน
โอ้ยเจ้าก็ได้
ไทบ้านเห็นเขาก็จะหัวเราะขนาดเนาะ ไปประชุมกันเด้อเดี๋ยว อันวีวันเฮิบเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
โอ้ยเฝ้าไปเฝ้ามาเด้อ ข่อยสิอาบน้ำใส่สบู่จิ้งหลิงหอมๆแล้วข่อยสิใส่ แมสสามขาทาเด้อ